หากใครเข้าไปใกล้นายเคยอยากที่จะแกล้งเธอ อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก เธอนั้นน่ารักเสียแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกไม่ได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ยังไม่ทัน ได้ตั้งตัว แม้ต้องกลัว ฉันไม่กลัว ถ้าทำแล้วก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย หัวใจของฉัน ยิ่งลองได้ทบทวน ใจก็ยิ่งหวนย้อนคืนที่เดิม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกไม่ได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ ยังคงมองภาพที่เธอนั้น อยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่งๆด้วยรอยยิ้มเธอ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกไม่ได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ ยังคงมองภาพที่เธอนั้นอยู่แล้วริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่งๆด้วยรอยยิ้มเธอ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
เฟิร์นฝ้ายเฟิร์นเฟิร์นฝ้ายฝ้ายเฟิร์น เธอมาทำให้ละลายโดน เธอบิดเบือนได้ อีก คิดตายแล้ว ตายแล้ว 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 ขอบคุณนะคะน้องเฟิร์น ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ รักแล้วก็ อยู่เคียงข้างกันแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลย น้องเฟิร์นก็คือ Lucky Fan นะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ คะ โอ้สั่น น้องมือสั่นมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ บอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ แทบจะไม่ใช่ birthday party แล้ว It's almost a fan con but it's not เพลงต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงที่ไฟชอบมาก ๆ เลยไฟอยาก